สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านคามาตะค่ะ Yamagata Tohoku ค่ะ วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวไหนกัน ตามพวกเราไปเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะ ไลลักเกออ๋อไลลักเกอかわいいね。อ่า พาเกี่ยวมาซื้อน้ำมากดน้ำนะคะ เขาซื้ออยู่ก็เลยเดินดูดอกไม้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ดอกอะไรฮานาไกโดะฮานาไกโดะเหมือนซากุระพันธุ์หนึ่งหรือเปล่าอาเกียวคาเตอิโยอากาศร้อนนะคะ ประมาณ20กว่าองศา 20ปลายๆนะคะ มาแวะซื้อน้ำอาเกียวโกโก้แม่อยากกินโคฮีแม่กินมิรุกุโคฮีนะ ต้นไม้กำลังเป็นสีนี้นะคะ ทุกคนแบบเขียวๆขาวๆนะคะ เขียวแปลกๆเนาะ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เขียวดีนะคะ มันเพิ่งเริ่มแบบว่าแตกใบนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ อากาศช่วงนี้ เด็กๆวิ่งหาใบโคลเวอร์สี่แฉกนะคะ ปังแตงโม คุกกี้แตงโม แล้วก็แซนด์วิชแตงโม ที่นี่โอบานาซาวะนะคะ ตรงที่กินซังออนเซ็นนะคะทุกคน เขาขึ้นชื่อก็คือแตงโมนะคะ ของขึ้นชื่อที่นี่นะ มาตลอดนะ ชอบนะคะ มาทุกปีตอนพ่อแม่มาก็มานะคะ ก็พามานะ ช่วงนี้ก็จะเป็นผักป่านะคะ นี่ วาราบิ อูโด อุรุย อันนี้ที่บ้านมีนะ อุรุยนี่นะ เขากินยอดอ่อนๆมัน โอ้นึกว่า เชอรี่ อันนี้ที่บ้านก็มีนะ เชอรี่นะคะ อันนี้คือกระเทียมป่านะคะ หลังๆมาสิ่งที่แนนชอบก็คือเป็นเนี่ยนะคะ ทุกคน เป็นของดองผักดองของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือติดแบบคนญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ อร่อย อย่างอันเนี้ยหัวคาบูดองนะคะ ก็อร่อย พวกแตงดอง พวกหัวไชเท้าดองอะไรเงี้ย ตอนนี้คือชอบไปทุกอย่างแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะไปนารุโกะออนเซ็นนี้นะคะ ขับผ่านมาที่อะไรนะเซมิออนเซ็นนะคะ ทุกคน เป็นแบบออนเซ็นแบบน่ารักมากนะคะ เป็นเก่าๆนะ แล้วก็ออนเซ็นไม่ใหญ่นะคะ ที่นี่สดชื่นมาก気持ちいいね。ピクニックもできると思うよね、この辺。なんかおにぎり買ってきてね。うわー。
気持ちいい視線ねえ。
うん。Oh my god.
え、ここ上上。
やめと。
わーってやって。
うわ。
เซมิออนเซ็นนะคะ
เดี๋ยวนั้นจะพาขับรถอ้อมไปอีกรอบหนึ่งนะคะ พาไปดูนะคะเพราะว่าได้มาแล้วก็อยากให้เห็นนะคะ
小さい町だね。
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นออนเซ็นที่เล็กๆ
なんだっけ。
แล้วก็น่ารักดีค่ะ เผื่อใครอยากมานะ เราก็จะขับรถผ่าตัวออนเซ็นไปเลยนะคะ ทุกคน มันเป็นออนเซ็นที่ติดภูเขานะคะ
かわいい。
แล้วก็ติดแม่น้ำนะคะ ตรงด้านหน้า ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือรอบๆออนเซ็นเลยนะคะ
弁慶の力酒。すごく画質綺麗。本物より写真のあれが補正かな、色彩補正がすごい。
บนภูเขาอากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศดีแบบดีมากๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โมงามิเอกินะคะ โอ้เขาก็จะมีลอสั้นเท่ๆอยู่ที่หนึ่งนะคะทุกคน <laughs> อยู่บนภูเขานี้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยเวลาเที่ยงมาแล้วแหละนะคะ แต่ว่าพ่อลูกเขาจะต้องหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าจะต้องกินยานะคะ ส่วนแนนน่ะไม่อยากกินนะคะ เพราะว่ากินอะไรมาบนรถหลายอย่างมากๆเลยนะคะ กว่าจะถึงนี่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปเดินซื้อของแล้วก็เดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดินไปเดินมาก็ได้ที่ขัดตัวนะคะ เฮจิมะทาวาชินะคะ ก็จะเป็นใยบวบนะคะ ทุกคนแนนจะเอาไปขัดตัวเวลาอาบน้ำนะคะ
そう、なんだっけ、尻尾しか残ってなかった。
美味しかった。
うん。
誰？アキオが。
え、僕、頭と、ヒレと、尻尾だけ。
うん。
骨結構食べたもん。
โอ้ สุดยอดเลยเขามาทำแบบมีแคมป์อะเนาะแคมปิ้งกันเนาะเต็มเลย ว้าวโคจิโดโก เดี๋ยวเราจะไปทำไข่ออนเซ็นกันนะคะจะไปซื้อไข่กันนะคะเดี๋ยวจะไปต้ม จะไปทำไข่ออนเซ็นกันนะคะ วากิโอ โอ้น้ำร้อน น้ำร้อนนี่นะคะเป็นน้ำร้อนนะคะที่ ขึ้นมาพุ่งขึ้นมา บนดินนะคะเหมือนอะไรนะที่บ้านเราที่เมืองไทยอะที่อยู่ไหนนะที่อยู่ทางภาคเหนือค่ะทุกคนที่มีแบบนี้ใช่ไหมบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็คือเขาก็จะแบบพุ่งขึ้นมาใช่ไหม อ๋อตังพ่อเสี่ยง CMC อีกแล้วอยู่บนภูเขาก็มี CMC ให้เสี่ยง อันนี้ก็เป็นเซตที่ซื้อมาเขาจะให้ช้อนนะคะ
うん、5個ぐらいついてる。でも塩は3 個だね、ちょうど。
แล้วก็ให้เกลือมาด้วยนะคะแถมมาใน เซตไข่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปต้มกัน
10番。ね。11分
11分ね。
ぐらいになったら、
うん。
こういう感じでかけんの？
うん。
ああ。
あ、すいません。เพิ่งเห็นนะคะว่ามันน้ำพุมันพุ่งขึ้นมาตรงนู้นวิ่งไปละ โอ้ยทุกคนมีความสุขมากนะคะได้ฟังเสียงน้ำเห็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ กลางป่านะคะ ว้าวตรงนี้เป็นออนเซ็นนะคะ
今は入れないみたいな。
ว้าแต่ว่าตอนนี้เข้าไม่ได้นะคะสงสัยเขายังไม่เปิดหรือว่าอะไรนะคะอ๋อไปดูแพรค่ะแม่ไปดูซากุระหน่อยแม่อยากดูซากุระ โอ้ยเป็นซากุระพันธุ์ที่นันชอบนันจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะ อะไรนะ ซื้ออย่างเนาะ ซากุระพันธุ์นี้สวยนะคะ สวยสุด สวยที่แนนชอบอะค่ะ สวยแบบว่าชอบที่สุดก็คือพันธุ์นี้นะคะ เมื่อก่อนมันจะมีต้นหลังบ้านต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้นหลังบ้านเนี่ยก็คือแบบตายนะคะ หลายปีแล้วแนนชอบมาก เนี่ยค่ะ ชอบเพราะว่าสีน้องหวานละมุนแล้วก็กลีบเยอะมากนะคะ กลีบซ้อนๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ แมลงเยอะมาก นี่นะคะทุกคนเห็นไหม สวยนะคะ มันพยายามซูมให้ดูใกล้ๆนะ แต่ว่า ยิ่งซูมยิ่งเบลอ โฟกัสไม่ได้ ไม่โฟ อ๋อได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว สวยใช่ไหมคะ ของเราก็ครบแล้วนะคะ
置いてある。
นี่ แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น
こういうやつなんだ。
そうですแล้วก็น็อกน้ำเย็น
何か座ってみていい？ああ、いいんじゃない？
ไปหาป๊าปะ
熱くはない。うん、いいよ。
上に食べよう。ก็ไปกินกันข้างบนโน้นนะคะ มันจะกินสัก3ฟอง ซื้อมา6ฟองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปกินข้าวที่โรงแรมแล้วแหละ ข้าวที่เดียวคังนะคะ เป็นโรงแรมแบบญี่ปุ่นนะคะ หรือถ้าจะเรียกว่าที่พักก็คือเรียกว่ายาโดะนะคะจะเป็นน้ำพุร้อนที่พุ่งจากใต้ดินนะคะทุกคน เขาก็เขียนว่า คือเขาจะพุ่งขึ้นประมาณแบบว่า 10 นาทีพุ่งขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะว่า น่าจะเป็นแรงดันหรืออะไรนะคะ ที่ดันขึ้นมาเนาะ ก็คอยรอดูนะคะ เพราะนั่นเพิ่งขึ้นมา อากิโอะกับพ่อมาดูแล้วรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว อ๋อ ไม่ทันนะคะ เมื่อกี้พุ่งขึ้นพอดี มีแรงดันขึ้นมาแล้วแต่ความสูงบางทีก็แบบ สูงแล้วก็ ค่อยๆดับลงไปแล้วนะคะดับลงไปค่อยๆอะไรอะ หยุดนะคะ พ่อลูกก็
子供の時の
รอกินไข่
前は本当に中心になってからだったね。
ก็ดีใจนะ เย็นสบายด้วยอากาศดีด้วยนะคะไม่หนาวไม่ร้อนนะคะเย็นสบายมาก
โอ้
ไข่ออนเซ็นครับ
ไก่ออนเซ็นครับ
ทำบุญ อร่อย
うん。
เอ๊ะ นี่นะคะอันนี้ไข่ออนเซ็นก็คือพอดีนะคะ
しじみさんが結構知ってるもんで、
ほにゃららら、都のわからん。
帰りの時は当時の全然知らないで、あんまりあっちに来て、もう無料駐車だったら
ここわからん、
勝手にお風呂の川に入っていいみたいで。
都の辰巳島にゃららららら、にゃらららららら。Oh, this is bike. ではなく、マウンテンバイク。
うん。
เป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยมาซื้อผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ ไปแช่ออนเซ็นนะคะทุกคน เฮ้ย <laughs>
で
พอกับลูก
なんだ。これ、
อันนี้เป็นเรียวครั้งที่เรามาพักวันนี้นะคะ ไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวต้องไปจอดฝั่งโน้นนะคะ
เดินเข้ามาก็เจอป้ายนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีแทททูนะคะหรือว่ามีรอยสักนะคะต้องปิดให้สนิทนะคะปกติที่เคยเห็นเขาจะเอาแผ่นแปะแก้ปวดปิดนะคะ
ยูกาตะก็คือเยอะมากนะคะ
うん。布団用意されてる。早っ。躊躇とかないんだ。時間の。もともと全部用意されてるみたいな感じか。時間ではい。
นี่ว่าอีตะกี้ตรงเนี้ย
僕
เอ้ยให้แม่ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นที่
Oh my god.
ล้างหน้าแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ เฮ้ย เล็กๆแคบๆค่ะอากิวไฮติมิเต
おお。
จะโอยาสมินาไซ อากิวนอนนี่นะคะวันนี้ ห้องแคบๆนะเวลาเปิดอาบน้ำเวลาอาบน้ำเปิ
濡れた。
ดประตูไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยว
ね、今日お風呂の場所行かなくてここでやってもいい？
มันมีที่ดูดก็จริงแต่ว่าเนี่ยน่ะชอบเปิดนะ ถ้าจะอาบข้างบนนะคะเขาก็จะมีแบบพวกสบู่แชมพูอะไรให้
今日お風呂の場所行かなくてここでもいい？
เซกากุ
せっかくって。
แล้วก็อันนี้เป็น
まあいいや、露天風呂あるんだったら行く。
ที่เก็บไดร์เก็บอะไรนะคะ ก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แคบๆมีตู้เย็นมีกาน้ำให้นะคะ ตู้เย็นโบเบนะคะ เย็นอยู่นะอันนี้ตู้เย็นใหญ่กว่าหลายๆที่นะ แล้วก็นี่นะคะ บรรยากาศก็ดีอยู่ มาดูอะไรเขียวๆนะคะมาเที่ยวหน้านี้ก็คือต้องดูอะไรเ ขียว
Oh my god, my. Oh my god.
ๆนี่ถึงแล้วอ้วนจะนอนแล้วยังไม่ไปอาบน้ำเลยนะคะตอนนี้ประมาณ5 โมง แต่ว่าอ้วนบอกง่วงนอนแล้วนะคะวันนี้ก็คือแบบเดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะไปโน่นไปนั่นไปนี่นะคะไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรแต่ก็สนุกดีนะคะมาสูดอากาศนะคะดูธรรมชาติดูวิวข้างทางนะคะก็ สนุกดีนะคะ นี่ก็ทำไมไม่ไปนอนกับลูกเลยนะคะ เราก็คือดูป๊าป๊ามาด้วยนั่นแหละนะคะทุกคนก็คือเขาก็อาการดีนะคะก็คือเดินได้แล้วก็คือไม่ได้ลำบากไม่ได้หอบอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูไปเพราะว่าถ้าเดินหนักไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าถ้าเดินก็ให้ประมาณ5 นาที10 นาทีแล้วก็พัก5 นาที10 นาทีแล้วก็พักนะคะอย่าหนักนะคะ ตอนนี้ก็นอนพักผ่อนนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็ จะไปกินข้าวกันนะคะ เราจองกินข้าวไว้ประมาณ6 โมงกว่านะคะ โอ้อาเกียวดีใจมีที่ตีปิงปองด้วย วันนี้เราก็มาในชุดยูกะตะนะคะ สีสันแบบสดใสน่ารักมากเลยนะคะ ด้านนี้นะคะทุกคน ซ้ายทับขวา โอ้ ซ้ายทับขวานะคะ เป็นขวาทับซ้ายสำหรับคนที่ ผู้เสียชีวิตนะคะ เขามีชุดให้เลือกเยอะนะคะ จากที่ดูข้างล่างเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันยังหนาวๆอยู่นะคะ นั่นก็เลยจะใส่เสื้อคลุมไปด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ เสื้อคลุมนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ไปเลย 出ない今度。うん、よかった。น่ารักมาก อาหารก็คือเยอะอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยนะไปเอามา แค่นี้ก่อนนะคะ มากินก่อนเพราะว่า พ่อกับลูกไปตักอาหารอยู่นะคะนั่นก็มารอที่โต๊ะ
寿司。
โอ้ซาชิมิเดโกโกโอ้ยเนี่ยซาลาดะとかคือรายอาหารเยอะมากนะคะทุกคน มีหมดซูชิมีทุกอย่างอะ พวกนึ่งๆอะไรก็มีนะคะ มีหมด อันนี้เขาก็ให้ไปตักเองนะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะ มีไฟให้เราไปหยิบไฟเองนะคะ ทำทุกอย่างเองนะคะ ไปหาของกินอีกแล้วนะคะ ไปเอามาอีกแล้วนะคะ นี่ลิ้นจี่ฉันไปเหมามาคนเดียวเลยจ้ะ
ホワイトソーダとレモネード混ぜたやつ結構うまいわ。
คนญี่ปุ่นก็อาจจะกินไม่เป็นเนาะ หรือว่าอาจจะกินเป็นก็ไม่รู้ แต่ว่านั่นก็แบบเอามาอย่างเยอะ
レモネードが美味しいって言ったのが一番
มันก็เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ มันก็มีหลายอย่าง พวกเทมปุระ พวกอะไรมีหมดนะคะ แต่ว่าเนี่ยนะไม่อยากกิน ก็เลยได้แต่อันนี้ไก่ทอดแบบ อะไรนะ แบบเกาหลีอะ ไก่บอนชอนใช่ไหม ก็เลยเอาอันนี้มานะ ว่าจะดื่มไม่ได้ดื่มเลยทุกคน มีเคาน์เตอร์แบบดื่มแบบโนมิโฮไดอะทุกคน
วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะกลับไปนอนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ